I mean. When I had free time, I gave it to the mosh. When I got extra money, I gave it to the mosh. When I copped new clothes, I gave it to the mosh. You know what he did, Musa gave it to the mosh. When I had free time, I gave it to the mosh. When I got extra money, I gave it to the mosh. When I copped new clothes, I gave it to the
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ HALAL SME รายการที่จะทำให้คุณเต็มอิ่มกับประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจค่ะ กับวันนี้ดิฉันณจวา มนุรักษ์ค่ะ และก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ กับน้องอุมัตเสมาชัยค่ะ
ครับผมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ เข้าสู่รายการ HALAL SME เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความตื่นเต้นอีกอย่างเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ของพิธีกรปะคะ
ของเราด้วยนะ <laughs> มากันแน่นสตูดิโอเลยนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรียกว่าแฟนคลับของแบรนด์เขานี่มากันเยอะมากนะฮะ
แขกรับเชิญเรามากันหลายคนเลยวันนี้ ค่ะ ใช่
เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่3ของเขาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะในการที่เขาเปิดแบรนด์มาเรื่องของ
การทำธุรกิจใช
วัยรุ่น นะค่รับผมยังอยู่ในชบาบอยู่นะในการทำงานเนี่ยขอต้อนรับเลยดีกว่านะครับผมคุณกอเรียนะครับคุณนาอีมคุณนัสมีแจ้งบุรีครับ
ค่ะ
กับแบรนด์สมนึกนะฮะนี่นะเป็นแบรนด์ที่3แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ใช่ ก่อนจะถึงแบรนด์ที่3เนี่ยอยากให้เล่าหน่อยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำสร้างแบรนด์อะไรมาบ้างแล้วอะคะ
ก่อนหน้านี้ก็สร้างแบรนด์เสื้อผ้ามุสลิมะกับมุสลิมีนะคะชื่อกอเลีย
ค่ะ อืม
แล้วก็เปิดร้านอาหารร้านเครื่องดื่มชื่อกอเลียเฮาส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็นี่คือแบรนด์ล่าสุดคือสมนึก
ใช่ค่ะ
นะฮะก่อนอื่นเลยมาคุยเรื่องกอเรียก่อนกอเรียคือแบรนด์อะไรเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับเสื้อผ้ามุสลิมมาค่ะแล้วก็มีมุสลิมีนด้วย
อืม
เป็นสไตล์เสื้อผ้าแบบไหนเอ่ย
เป็นสไตล์เสื้อผ้าชุดยาวผ้าคลุมผมฮิญาบชุดละหมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ นี่คือกอเรียที่เริ่มต้นมาเลยมีฮิญาบด้วยมีอะไรด้วยฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นถึงผู้ใหญ่อะนะคะเพราะว่าชุดเราจะเน้นความที่ใส่สบายใส่ได้บ่อยอะค่ะใส่ได้
ค่ะ อืม แล้วก็ได้ทุกวัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นแบบมีลูกค้าหลายคนเลยทั้งแบบ ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมมีตั้งแต่ผ้าคลุมผมฮิญาบตั้งแต่เด็กค่ะ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ฮิญาบเด็ก
แล้วก็มีเป็นชุดของวัยรุ่นละวัยทำงานแล้วก็แม่แม่
ค่ะใช่ แม่แม่ก็ใส่ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะบางทีใส่กันเป็นครอบครัวเลยแอบติดตามอยู่เหมือนกันเป็นแฟนคลับใช่
อ๋อเป็น ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะเป็นแฟนคลับของกอเดย์แล้วพอเห็นว่ามีอ่ะแบรนด์เสื้อผ้ามาแล้วตอนนี้นอกจากแบรนด์เสื้อแล้วเนี่ยยังมีคาเฟ่เล็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ค่ะก็จะเปิดเป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะคะอยู่ซอยเดียวกับยาตีมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
นะฮะ
เข้าซอยยาตีมมา150เมตรอยู่ขวามือค่ะ
อืม
อ๋อนะฮะ กอเรียเฮาส์เอง
ใช่ค่ะกอเลียเฮาส์
อะไร กอเรียเฮาส์ใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างครับจำหน่ายอะไรบ้าง
ก็จะมีเครื่องดื่มมีกาแฟนะคะแล้วก็
ฮะ
ค่ะ
จะมีอาหารอาหารนี้ก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
ฮะ
คือมีหลายอย่างค่ะ
อ๋อนะคือร้านเขาเนี่ยน่ารักนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะเคย
จะแบ่งแล้วเป็น
อือหือ
แบบโซนครัวไทยแล้วก็ครัวต่างชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยไปเนี่ย
เออ
แต่ว่าเคยไป
เคยไปไหม เออเคยไป <laughs> ใครในส่วนของการแบ่งครัวเนี่ยใครเป็นคนออกความคิดว่าต้องมีครัวไทยด้วยครัวต่างชาติครัวยังไง
นะคะ
พอดีครัวมันเล็กไงข้างในแล้วก็เราก็ต้องแยกแล้วอยู่กับพ่อได้ไม่นานอะไรเงี้ยเลยต้องแบ่งกันไป
อ๋อฮะ อ๋อ เราต้องแบ่งกันไป
ต้องแบ่งกันอยู่แยกกันอยู่
อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนานไม่ได้
ก็เลยจะได้แบ่งเป็นสัดส่วนเพราะว่าเราไม่อยากให้ร้านเรามีแต่แบบ
เออ ฮะ
ฝรั่ง
อื
อื
อย่างเดียวก็ต้องมี
ม
ม
คนไทยเหมือนวัยพ่อก็จะเป็นคนไทย
อืมก็เป็นอาหารอีกสไตล์หนึ่ง
อ๋อ
ใช่เหมือนวัย
ใช่ไหมคะ
อืม
น้องก็จะเป็นอีก
ว่า อาหารผู้ใหญ่อาหาร
อ่า
ฮะ
อาหารไทย
ใช่ค่ะก็เลยจะแบ่งกัน
อ๋อฮะ ก็จะมีคนตำน้ำพริกกะปิอยู่อีกครัวหนึ่งนะ
ใช่
คนผัดเส้นอะไรก็อยู่อีกครัวหนึ่ง
ใช่
คน
แยกกันไป
ค่ะแยกกัน
อบพิซซ่าอยู่อีกครัวหนึ่ง
อะไรส่วน
ใช่จะแยกกันเป็นเด็กผู้ใหญ่
<laughs> นะคะ
เออ
ก็เป็นหลายครัวเลยแล้วทีเนี้ยเนี่ยนอกจากจะมีครัวแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
ที่ร้านก็ยังเห็นว่านอกจากจะมีครัวแล้วยังมีรวมหลายแบรนด์ไว้ในร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีแบรนด์ผ้าคลุมผมฮิญาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราก็นำแบรนด์ของคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมา mix มาผสมในร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาแขวนมาใช่
อืมฮะ
อืมอย่างนี้ก็เปิดมานานยังคะร้านกอเรีย
กอเรียเฮาส์เปิดมา6 เดือนค่ะ
6 เดือนแล้ว
แล้วแบรนด์กอเรียเองนี่กี่ปีแล้วคะ
แบรนด์กอเรียเปิดมาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
โอ้ยยาวนานมาก
ตอน เริ่มทำแบรนด์กอเรียฮะคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็คิดว่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งควบคู่กับงานประจำไปด้วยค่ะ
อ๋อคือทำงานประจำอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะทำงานประจำอยู่แล้ว
ด้วย แล้วก็มีแบรนด์กอเรียขึ้นมา
ใช่
กอเรียนี่ทำเองหรือเปล่าครับแบรนด์กอเรีย
ใช่ค่ะก็เริ่มเองก็มี
แล้ว ฮะ
แม่ช่วยมีน้องช่วย
อืมฮะแต่ว่าตอนมาเป็นกอเรียเฮาส์เนี่ยทำกันทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะทำกันทั้งครอบครัว
ใช่ครับ
อืม
เป็นพ่อครัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้พ่อครัว
อืม
อันนี้เป็นคนทำอาหารเองเลย
เหมือน
ใช่
ใช่ทำอาหารเองอะ
ลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
ก็ครั้งเดียวพอครับ
ชมไหมคะ
<laughs> มาแล้วติดใจ
ก็มีโทรมาสั่งกลับบ้านอะไรเงี้ยมี
อ๋อ
อืม
สั่งให้เรากลับบ้านเลยใช่ไหม
ให้เรากลับบ้านมึงก็ต้องขายแล้ว
ไม่เคยไปทานนะคะที่กอเรียอันนึงติดใจมากเลย
เป็นไงบ้างครับ คืออะไรครับ
พิซซ่าค่ะแต่ไม่ใช่พิซซ่าปกติ
คือพิซซ่าอะไรครับ
พิซซ่ารูปหัวใจค่ะนี่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาเลยนะคะ
อ่าเรียกว่าพิซซ่า อ่า ฮะตอนนั้นเรามีความคิดยังไงในการดัดแปลงอาหารให้เป็นรูปหัวใจฮะ
ก็อยากจะส่งแบบว่ามอบหัวใจให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ
อ๋อคือแต่ละพิซซ่าแต่ละถาดที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ทำลวกๆนะ
ใช่ค่ะ
มาจากหัวใจ
เออ
ใจนะคะ
อะไรเงี้ยมาจากหัวใจอะไรเงี้ยใช่
เราเอาไปอบใช่ไหมฮะทำพิซซ่าลวกเนี่ยจะไม่เป็นพิซซ่า
จากแป้งกลมๆอบเสร็จเป็นรูปหัวใจเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ครับ
เออนะ
นะคะ
แล้วก็อิตาเลียนโซดานี่เขาเรียกว่ามาแรงนะ
ครับ
เป็นตัวที่บอกว่า ก่อนจะเข้ามาเนี่ยในร้านเนี่ยก็จะเจอกับบาร์เล็กๆ
อ่า
ใช่ค่ะเป็นบานา
อ่า
เป็นสุกัสปั่นมาแรงกว่าเป็นน้ำสุกัสแล้วเป็นน้ำแบบ
เป็นบาร์ อ๋อเป็นไง เขาเหยียบเท่าไหร่ฮะ140 150 150 เหมือนกัน
150ก็ชนแล้วครับ เป็นน้ำแบบรสชาติแบบสุกัสอย่าเพิ่งเล่นดิ
เออ เออไม่ได้ไม่ได้นะ
รสชาติแบบเป็นน้ำสุกัสปั่นนะครับเหมือนเป็นลูกอมสุกัสอะไรเงี้ย
เออ
อื
เหมือนเราเอาลูกอม
อ๋อ
ม
สุกัสมาปั่นเลยค่ะแต่
ฮะ
แต่ว่าเป็นน้ำ
จริงๆไม่ใช่สุกัสค่ะ
อ๋อถ้าเป็นน้ำ
ใช่แต่เรารสชาติใช่เลยอ่ะ
รสชาติ เหมือนเลยครับ
โอ้พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวจบรายการเราไปลองกันไหมคะ
อ๋อคือ เดี๋ยวไปกันนะแต่คนที่ชอบกินเมนูนี้นะคุณบุคลีเรืองปาดตอนนี้ไปืนั่งกินอยู่ร้านกอเรียนะ
ค่ะ อ ม อ๋อ <laughs> นะคะ
ฮะ
นะเราคุยกันเรื่องร้านอาหารแล้วทีนี้มาต่อกันเรื่องเสื้อดีกว่า
อืม อ่าครับ
ตอนที่เราทำกอเรียเนี่ยน้องเขาน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นน้องใช่ไหมคะทั้งสองคนมี
ใช่ค่ะใช่
น้องครับ
ส่วนช่วยในเรื่องของทำแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ก็ แบรนด์กอเรียนะคะจะมีเสื้อผ้าทั้งมุสลิมะแล้วก็มุสลิมี
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
มุสลิมะนี่จะเป็นกอเรียทำค่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
ส่วนมุสลิมีนก็จะเป็นของน้อง
ก็คือแบรนด์ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลย
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้กอเรีย
ยังเป็น
ตอนทำที่
ก่อน
อ๋อยังก็ยังเป็น
อยู่กอเรียก็
ที่เป็น
กอเรียอยู่
ใช่ค่ะก็แบ่งให้น้องไปให้น้องรับของผู้ชายไป
เสื้อผ้าผู้ชาย อืม
อ๋อฮะ
เพราะว่าเราไม่ถนัดใช่ไหมคะน้องอยากขายก็อ่ะทำมาเดี๋ยวแบรนด์เดียวกัน
ครับผม
ไปแจมไม่เฉย
ช่วยกัน
ฮะก็คือตอนที่เป็นกอเรียอยู่เนี่ยมีเสื้อผ้ามุสลิมีนด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเสื้อผ้ามุสลิมาที่นี้เนี่ยยืนความคิดอยู่แล้วว่าอยากจะ
อืม
ใช่
ทำแบรนด์นี้ออกมา แต่ว่าเวลามีเสียงเรียกจากลูกค้าเข้ามาอยากจะมีเสื้อผู้ชายก็มาส่งให้น้องทำต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วเป็นคนใครเป็นคนออกแบบเสื้อผู้ชาย
แล้วพอค่ะ
ก็น้องค่ะ
ก็สองคนนะฮะ
อ๋อ
น้อง
ช่วยกัน
สองคนบางช่วยอะไรบ้างครับ
ชาย
เออมันถามมันไม่ได้พูดเลย
เออ <laughs> เอาช่วยออกแบบด้วย
ออกแบบเลย ครับ
บางก็ช่วยออกแบบด้วยเหมือนกัน
ไปซื้อผ้าดูไปดูนู่นดูนี่
อ๋อไปซื้อผ้าด้วย
ครับ
เหมือนเห็นว่าไปซื้อไกลถึงอินโดเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะก็
บางที
อ๋อ
จะมีเหมือนเวลาว่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะไปเที่ยวกัน
ฮะ ครับผม
อืม
พอไปเที่ยวก็ไปดูไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนไปดูเอาความรู้หรือว่างานอะไรเงี้ยมาต่อยอด
ใช่ ใช่ค่ะ ไปดู การออกแบบของเขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาทำมาต่อยอดมาดัดแปลงมา
อืม มาต่อยอดด้วย
เหมือนกับว่านอกจากจะสร้างแบรนด์ไปแล้วเนี่ยยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
คะในการทำแบรนด์กอเลียและทีนี้เนี่ยพอมีแบรนด์กอเลียแล้วเจ้าแบรนด์สมนึกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ฮะ อ่าครับผม
น่าสนใจมาก
คือจริง คือจริงๆแบรนด์กอเลียเนี่ยค่ะเราจะ
ค่ะ
ครับ
เน้นเฉพาะมุสลิมอะค่ะ
ฮะ
อืม
ก็เราอยู่ในกลุ่มที่มุสลิมอะค่ะพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราว่างเราอยู่กันครบเราอยากจะออกไปที่มันไม่ใช่มุสลิมอะค่ะอยากเอาความเป็น
อืม
มุสลิมไปให้กับคน
ฮะ
อื
ต่างศาสนิกได้เห็น
ม
ด้วยกับเสื้อผ้าที่เราถนัด เพราะว่าเรา
อืม
อืม
สามคนก็คือชอบแต่งตัวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มีอย่างเนี้ยที่เราสามารถสื่อออกไปให้เขา
ครับผม
อ
ได้
อื
ื
มก็แบรนด์สมนึกเกิดขึ้นมาในคอนเซปต์อะไรฮะ
ม
คือตอนแรกเราอยากจะเน้นว่าเราอยากจะเอาความเป็นไทยกับมุสลิมคือเข้าหากันนะคะ
ครับ
มาประยุกต์กัน
อื
ใช่มาประยุกต์
ใช่ไหมคะ
มฮะ
มาให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
ให้แบบคนต่างศาสนาเขาใส่กันได้ด้วยบางทีเราใส่ชุดแขกอย่างเดียวเขาก็ไม่กล้าใส่กันหรอก
อืมถ้าเราใส่แต่โต๊ะอย่างเดียว
อืม
เหมือนเรา
เขาใส่
เออใช่ใช่
เอากางเกงยีนเขามาใส่อะค่ะเราก็อยากจะให้
อ่า
เขาเอาเสื้อปากีเราไปใส่กางเกงยีนเขา
อื
อืมนั่นก็คือเป็นเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ที่เกิดขึ้นมาใน
ม
ใช่ใช่
ครั้งแรกใช่ไหมฮะแล้วที่มาของคำว่าสมนึกเนี่ยมาจากไหนฮะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นสมนึกฮะ
คือจริงๆไม่ได้ชื่อสมนึกนะคะจริงๆจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
แบบชื่อไทยๆเหมือนกันค่ะ
เออ ครับผม
แต่เราก็คิดถึงว่าเอ้ยเราออกแบบโลโก้เนี่ยอยากได้ฟอนต์แบบที่มันไทยๆเหมือนแบบ
อืม ฮะ
อืม
ร้านสมใจร้านสมใจนี่คือจะอยู่ตรงหน้าเพาะช่างเรารู้สึกว่าเอ้ยร้านเนี้ยเป็นแบบร้านที่พ่อซื้อของให้ตอนเด็กๆร้านเครื่องเขียน
อื ม ครับ
อืม
ก็เลยถามพ่อว่าเนี่ยอยากได้ฟอนต์แบบเนี้ยสมใจอยากได้ฟอนต์แบบ
อืม
อืม
สมใจพ่อก็เลยว่างั้นก็เอาชื่อสมนึกไปเลยชื่อสมนึกก็
แล้ว
อืม
คือชื่อพ่อ
ชื่อพ่อเลยใช่ไหม
ชื่อพ่อ
ใช่
นะ
ใช่
สมนึกคือสมใจนึกเลยนะ
ใช่สมใช่
อัลลอฮ์รับดูอา
อืม ก็เลยสมใจพ่อเลยเป็น
เออ
ใช่
สมนึก
อ๋อ
ค่ะก็เลยเป็น
เลยใช่
ก็เป็น
สมนึก
ไหมคะ
สมนึก
เลยแล้วเราก็ชอบด้วยเพราะชอบชื่อที่มันไทยๆอยู่แล้ว
อืม
อื
อืม
ม
ให้แบบพอพูดไปแล้วสะดุดเออเนอะสมนึก
ฮะ
อืม
ครับผม
แล้วมันก็เป็นชื่อที่แบบสื่อถึงความเป็นกลางด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะใช่
คะว่าเป็นมุสลิมแต่ว่ามันเหมือนเป็นชื่อกลางที่แบบเอ้ยคนฟังที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยต่างศาสนิกฟังก็เอ้ยสะดุด
เออ เออนะ
ใช่
มันคือมันคือเสื้ออะไรสม
สมนึก มัน
ใช่
นึกอะไรประมาณนี้นะคะ
ชื่ออยู่โรงเรียน สมัยอยู่โรงเรียนไงชื่อสมนึกเวลาชื่อมุสลิมก็ชื่อมุสตาฟาชื่ออะไรก็ว่าไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อ่
ใช่ใช่อ
ใช่ใช่
า
ยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
อ๋อฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ฮะ
เวลามุสลิมก็แบรนด์มุสตาฟาไม่ใช่
ครับ
อ่า
สมนึกเหมือนกันนะคะอย่างเงี้ยแอบสังเกตเห็น
ฮะ ครับ อืม
ครับ
เนื้อผ้านะคะที่ใส่มาอันนี้คือเป็นของแบรนด์สมนึกเอง
ครับผม
ใช่
เลยใช่
ใช่ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ไหมคะ
อ๋อนี่คือที่ใส่นี่คือเป็นในนี้
ใช่
เป็น
ด้วย
ของ
หมดเลย
ทั้งคู่
หนูเลย
สาม
เลยใช่
ค่ะ
ชุด
อ๋อ
ไหมคะ
นี่ด้วย
สามตัวเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เสื้อค่ะ
ได้เป็นคนได้เป็นคนได้ไหมเนี่ย
เสื้อสามตัวไง
เออ
คนคือสามคนเกสสามท่านนะฮะ
นะคะ ใช่ อยากให้อธิบายเนื้อผ้าหน่อยว่าเราเนี่ยแบรนด์สมนึกของเราเนี่ยจะเล่นเนื้อผ้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็
อืม
จริงๆนะคะส่วนมากก็จะใช้ผ้าลีนินค่ะ
ฮะ
อืม
แล้วก็มีผ้ายีนิดหน่อยค่ะอยากจะใช้ผ้าที่มันไทยๆอย่างตัวนี้นะคะก็คือเป็น
อย่าง ครับผม
ยังยืนได้ไหมเนี่ย
ความคิดพ่อ
ก็ยินดีครับผม
ยืนเลยค่ะยืนเลย
ยืนได้ไหมครับ
ถ้าสะดวกนะฮะ
ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยค่ะเป็นความคิดของพ่อพ่อบอกว่าให้ใช้ผ้าดิบค่ะ
นี่คือเนื้อผ้านะฮะ อ๋อ
ค่ะ
พ่ออยากให้ใช้ผ้าดิบแล้วก็เล่นกับกระดุมไม้แล้วเราก็มาเพิ่มไอเดียต่อพ่อว่าอยากโชว์ได้
ฮะ ครับผม อืม
อื
อ่า
คือเดินได้
ม
ฮะ
ไม่งั้นมันเรียบไปไง
สีเข้ม ไม่งั้นมันเรียบไปก็คือช่วย
อ๋อ แต่ว่าผมนี่ผมว่ายับนะฮะเนี่ย
ก็มันก็อย่างนี้อ่ะ
เอาต้องรีดได้
เขามันแบบว่าดิบมาก็ใส่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาได้เลย
ค่ะสไตล์แบบฝรั่ง
เหมือนว่านอกจากพ่อจะช่วยตั้งชื่อแล้วเนี่ยยังช่วยออกแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
อืม ฮะ
อืม
สไตล์ของสมนึกนี่เป็นสไตล์ไหนฮะเสื้อผ้าที่จะออกมา
ก็จะเป็นสไตล์ที่ใส่ง่ายนะคะเราก็จะใช้ผ้าที่มัน
อืม
ไม่เป็นทางการมากอะค่ะอย่างผ้าดิบผ้าลีนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็จะใส่ได้ทุกโอกาสไม่ร้อน
อืม
เหมาะกับอากาศประเทศไทย
อ๋อ ฮะรวมไปถึงเสื้อตัวนี้ที่บังใส่ด้วย
ใช่ค่ะ
เออถามมันไม่ค่อยพูดเลย
อย่างอันนี้เราก็จะออกแบบให้ใส่กับกางเกงยีนนะคะ
อันนี้ใครครับผมเนี่ย
อืม
เออ คงอ้าวผมว่าทำไมอ่ะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ผม
อันนี้ก็คือคอลเลกชันที่ออกมาล่าสุด
อันนี้
ฮะ
ใช่
ก็จะเป็นเสื้อ
อันนี้ก่อน
เป็นซีรีส์แรกเลยใช่ไหมฮะ
กุล
ได้วางจำหน่ายหรือยังคะ
แบรนด์สมนึก
ตอนนี้นะคะแบรนด์สมนึกจะ
อืม
กูทั้ง
จำหน่ายที่
ค่ะ
งานพรุ่งนี้ค่ะจะมีงานที่สยามดิสค่ะชื่อ
อืม
ฮะ
งาน
วันเดอร์แลนด์ครับ
Bangkok Wonderland ครั้งที่2ค่ะจะเป็นรวมเหล่าแบรนด์ของดีไซเนอร์ทั้งเสื้อผ้าจิวเวลรี่แล้วก็งาน
อ๋อ ฮะ
art ต่างๆค่ะเราจะไปเปิดตัวที่นู่นที่แรกค่ะ
ทั้งหมดทั่วประเทศไทยเลย
อืม
ใช่ค่ะเขาจะคัดเลือกร้านค่ะใช่
อ๋อเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
แสดง
อ๋อมีการ
ก็เรา
ว่าต้องส่ง
คัดเลือก
ส่งผลงาน
โปรไฟล์ไปก่อน
ฮะ
ไปค่ะ
แล้วก็ผ่านด้วย
อืม
ใช่
ใช่เรา
จึงไม่ได้จัดใหม่ใช่ไหม
ก็ส่งไปให้เขา
ไม่ได้ตั้งใจนะบางทีเขาให้ผ่านครั้งแรกเลยไง
ส่งไปหาเขาบอกว่าเรา
งั้นเลยนะฮะ
อืม
ตั้งใจจะเอาความเป็นมุสลิมของเราเนี้ย
อืม
อืมฮะ
ไปให้กับคนพุทธได้เห็นเพราะว่าปกติเราขาย
อืม ค่ะ
อืม
แต่อิสลามด้วยกันมุสลิมด้วยกัน
ครับผม
อืม
เขาก็เลยโอเคได้
ฮะ อันนี้นี่คือชุดนี้เลยใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะก็จะเป็นกางเกง
อันนี้ก็เป็นสมนึกเหมือนกัน
สมนึกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่เป็นสำหรับมุสลิมะ
ใช่ไหมครับ อ่า
ใช่ค่ะคือเสื้อผ้าเราจะใช้ที่มันไม่โป๊อะค่ะจะมิดชิดใส่ได้ทั้งคน
อ๋อ อืม ฮะ
มุสลิมแล้วก็ศาสนิก
แล้วก็คนต่างศาสนิก
สุภาพเรียบร้อยทุกโอกาสใช่ไหมอันนี้เป็นผ้าอะไรครับ
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็นผ้าสามเนื้อนะคะอันนี้ผ้าแปลกมากผ้าสามเนื้อ
ฮะ
อืม
จะประกอบไปด้วยผ้าลีนิน
ครับ
ผ้าคอตตอนแล้วก็ใยกัญชงค่ะ
อืม
ใน
ในเนื้อเดียวใช่
ผืนเดียว
ผืนเดียวครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือสามเส้นในผืนเดียวใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
แสดงว่า ไม่ต้องรีดเลยใช่ไหมคะเนื้อนี้
ใช่ค่ะเนื้อ
ไม่ต้อง
ใส่สบาย
นี้เป็นเนื้อธรรมชาติ
หาซื้อที่ไหนได้ผ้าแบบนี้
ก็หาเราก็ซื้อตาม
ไปที่อินโดใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะอันนี้เราก็หาซื้อตามผ้าส่วนมากจะใช้ผ้าของญี่ปุ่นนะคะที่นำเข้ามาคือ
ไม่ใช่ใช่
อืม
ผ้าญี่ปุ่น
หมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
แสดงว่าเขา <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นเอาไม่
ก็เอา ได้ได้ได้ซ้อมไปแล้วเอาหน่อยฮะ
เอาซ้อมแล้วอุตส่าห์ซ้อมนะ
เป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับ
ผ้าญี่ปุ่นฮะ
ครับ
เขาสะกิดแล้วไม่เล่นดีกว่า
นะคะก็เป็นเนื้อผ้าญี่ปุ่นที่ใช้
อ๋อ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับแจ็คเก็ต
อันนี้จะเป็นทั้งชุดเลยค่ะจะเป็น
อันนี้ผม
รู้แล้วครับ
สูท
อืม
ดูเสื้อฮะดูเสื้อ
จะสมมติใส่ไปงานแต่งได้ค่ะเป็นสูทลำลอง
ครับ
อืม
อ๋อก็คือทำสูทด้วยใช่ไหมฮะ
เป็น blazer
ใช่ค่ะเป็นสูทลำลอง blazer
แล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ทั้งชุดจะอยู่1,600ค่ะ
ทั้งชุดเลยหมายความมี
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่
กางเกงด้วยเสื้อด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หมวกด้วยใช่ไหมฮะ
หมวกไม่เกี่ยวครับ
เอาหมวกไม่เกี่ยว
หมวกใส่อยู่ครับ
อ๋อ
อ่านี่งาน
เนี่ยค่ะงานนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้
เดี๋ยวขออนุญาตฝากหน่อยเลยดีกว่าตรงนี้เลยฮะ
ค่ะก็งาน Bangkok Wonderland นะคะจัดที่ลานสยามดิสค่ะตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะร้านเราอยู่บูธที่ 5 ค่ะ
โอ้โหคือเข้ามาเจอเลย
เปิดตัวครั้งแรก ใช่ค่ะร้านอยู่ด้านหน้าเลย
โอ้ฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นการ
ก็ว่างก็ไปกัน
นำแบรนด์มุสลิมที่ไปเปิดตัวกับต่างศาสนิกให้ได้มาเลือกช็อปกันแอบสังเกตถึง
ใช่
อืม
แม้ว่าจะเป็นชุดสไตล์ปากีก็ตามแต่ปกดูปกนะคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ดูออก
ใช่ปกเป็นปกเชิ้ต
เป็นปกเชิ้ตค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เป็นการแบบประยุกต์ได้อย่างลงตัวเลยอันนี้เป็นทีมงานผลิตใช่ไหมคะ
อืม ฮะ
ใช่ใช่ผมเอง
เย็บเองเลยเหรอครับเนี่ย
เป็นโรงงานนรกครับ
<laughs> เย็บเองใช่ไหม
เย็บเอง
อันนี้คือภาพตอน
อ๋อเย็บเอง
ไม่ได้เย็บเอง
อันนี้ตอน
ช่าง
ฮะ
ทำอะค่ะก็
แล้วบางทำอะไรฮะบางทำอะไร
นั่งเลยแต่เสื้อแดง
อ๋อนั่งคุมงานใช่ไหมอ๋อ
อันนี้เป็นนายแบบเองด้วยปะคะเนี่ย
เป็นเองครับ
อ๋อไม่ต้อง
คือทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ขายหน้าตาเลยงานนี้
อืม ฮะ
อืม
เป็นธุรกิจครอบครัว business family ไหมฮะทำเองใส่เอง
ครับ ไม่มีใครซื้อ
นะ
ใครซื้อกันดิอ๋อ
ไม่รู้ก็คือเราพีกันเองไงเพราะเราเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
อืม
ปกติครับ
อ๋อนี่คือบางเขาจ้างให้พูดนะเขาให้มา 100เขาบอกอย่างนี้
นะคะแล้วอย่างนี้ล่ะคะเวลาสมมุติถ้าใครไม่ได้ไปที่งานนะคะพรุ่งนี้
อืม
ก็
จะสามารถติดตามแบรนด์สมนึก
ค่ะ
ได้ยังไงครับผม
ได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้เราขายอยู่ที่ IG นะคะ IG สมนึก
ค่ะ
ครับผม
_shop ค่ะ
อ๋อ
ก็ตามไป follow กันได้เลย
ใช่
ได้ครับเมื่อกี้เห็นขึ้นแวบๆแล้วเดี๋ยวให้ขึ้น
ใช่ไหมคะ
แบบด้วยใช่ไหมฮะ
อีกทีใช่ในโทรทัศน์
นะคะก็ตามไป
แบบด้วยนะ
เนี่ย
ติดตามดูว่าจะมี
นี่ฮะ
นี่ฮะสมนึก
คอลเลกชันอะไรออกมาบ้างนะคะ
ครับ
เราจำหน่ายในโลกโซเชียลด้วยใช่ไหมฮะ
เผื่อใครสนใจ
ใช่
แต่ว่าถ้าจะมาเลือกมาดูเป็นชิ้นๆเลยมาที่ร้านกอเรียได้เลย
ร้านกอเรียเฮาส์มีค่ะ
อ๋อฮะ นอกจากจะเป็นกอเรียฮิญาบแล้วใช่ไหมฮะกอเรียแล้วก็กอเรียเฮาส์แล้วก็สมนึกเนี่ยคือ3แบรนด์นี้เนี่ยอยู่ในร้านกอเรียเฮาส์ด้วย
คือมาแล้วคุ้มเลยได้ช็อปเต็มที่
อ๋อ ฮะ
ใช่
เลยนะคะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็นอกจากแบรนด์ของทำเสื้อผ้าแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าทำหมวกด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
ทำหมวก
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงครับผม
ก็
เป็นหมวกแบบไหนลองเอามาโชว์ให้
ก็คือ
เดี๋ยว
ดูหน่อย
จริงๆหมวกพอดีเราได้ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งอะนะคะ
ขออนุญาตโชว์ฮะ ครับผม
ที่ทำเขาถักหมวก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสเจอเขาเขาคุยกันถูกคอก็เลย
อืม
ให้เขาถักให้แต่เป็นสีคือเราเลือก
อืม
เราเลือกเองเราเลือก
เราเลือกสี
ฮะเลือก
สไตล์
เราเลือกสี
สี
เองใช่ไหมคะ
เราเลือกสีเราเลือกเส้นด้ายที่จะใช้
ครับผม อ๋อนี่คือหมวกที่เรา
ใช่
ใช่ครับ
จำหน่ายอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาจากแม่สอดอะค่ะอันนี้
โอ
ลองใส่ให้ดูไหม
้
อืม
บ้าง
ก็ดีครับผมก็ดีฮะ
ได้ค่ะขอเชิญในแบบท่านนั้น
ได้ได้
เชิญในแบบดีกว่าฮะ
นะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมก็เสียทรงผมเอง
อ๋อแต่เขาอันนี้ทำผมตั้งแต่หลังซุโบนะจะบอกให้
เขา บอกยอรายการเลยเขาไปเซ็ตผมไปตั้งหลายชั่วโมงเลย
เนี่ยค่ะ
อะไรมา
โอ้
อ่
เนี่ยครับ
แต่ทำวันนี้ไปละหมาดได้เลยนะ
า นี่นะคะทั้งเสื้อแล้วก็หมวกนะคะเบ็ดเสร็จทั้งชุด
ครับผม แมทมากเลยนะ
ใช่
ได้
นะ
นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
อย่างตัวที่บางใส่นี่ตัวเท่าไหร่ฮะ
650ค่ะ
โอ้
ถือว่าไม่แพงเลย
บอกเลยครับไม่แพง
ไม่
นะคะ
นะในเรื่องของแนวคิดนะแล้วก็การออกแบบนะความ
แพงค่ะ
ครับ
เป็นมาเนี่ยมีเรื่องราวนะเรื่องของการทำแบรนด์แต่ละครั้ง เราทำแบรนด์เนี่ยเราคำนึงถึงอะไรบ้างครับจะเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ
ก็ตอนแรกคำนึงถึงเราก็คำนึงตอนที่ทำแบรนด์สมนึกอะค่ะอย่างแรกที่คำนึงเลยคือ
ค่ะ
เราอยากเอาความเป็นอิสลามของเราค่ะไปให้คนต่างศาสนิกเห็นอันนี้คืออันดับแรกเลย
อืม อื
เพราะว่าเราสามคนเนี่ยมีดีคือแบบชอบเรื่องแต่งตัว
ม
อืม
ที่สุดคือ
ค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าเรื่องที่มันสามารถจะทำได้นะคะ
อืม
คือเหมาะกับพวกเราที่สุดอะค่ะ
เหมือนกับเป็นการดาวะไปในตัว
ฮะ
ใช
ด้วยทา
่
อื
งหนึ่งทางอ้อมใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้มีความกังวลใจอะไรไหมว่าเออจะมีการตอบรับยังไงไหมอะไรไหมแบบ
ม
ก็อันนี้ก็เราก็ทำเต็มที่นะคะก็ยังไม่รู้ว่าผลตอบรับจะกลับมาดี
นี้ ค่ะ
ยังไงก็คือเปิดตัววันนี้วันแรกเลยนะ
ไหมเพราะว่า ใช่ค่ะใช่
ใช่ถือว่ามาเปิดตัว
กับแบรนด์สมนึก
ครับ
เลยนะคะ
ใช่
กลุ่มคนที่จะใส่เสื้อของแบรนด์สมนึกเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่แต่งตัวประมาณไหนฮะสไตล์ไหนครับ
ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าแต่งตัวหน่อยนะคะคือเพราะว่าของเราจะมันจะแปลกใหม่อะค่ะถ้า
อืม
ไม่จำเจ
พูดถึงใช่พูดถึง
อ่า
ถ้าไปถึงตลาดคนพุทธอะค่ะก็จะ
ฮะ
ค่ะ
แปลกใหม่หน่อยแต่ถ้าในมุสลิมเราก็จะดูธรรมดามากเลยค่ะ
อืม
อืมเรียกว่าอินดี้ได้ไหม
ก็
ก็
ได้
แล้วแต่คนดีกว่า
กึ่งกึ่งใช่ไหมแล้วแต่คนใช่ไหม
แล้วแต่คุณดีกว่า
อะไร
แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณอุมัรนะคะ
เออ ฮะ
นะ
อืม
นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็หมวกอันนี้ล่ะคะเป็น prop หรือว่ามี
อันนี้
อันนี้
จำหน่าย
อ๋อผมใส่มาตอนแรกแล้วเขาให้เปลี่ยนได้เฉยครับ
ใส่มาเอง
อ๋อเปลี่ยนเฉยๆได้
ใส่มาเปลี่ยนเองนะคะ
นอกจากเสื้อผ้าแล้วยังมีอ c เซสซอรี่อื่นไหมฮะแหวนนาฬิการองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นยังไม่มีค่ะตอนนี้เริ่มจากเสื้อผ้าผ้าพันคอแล้วก็หมวกค่ะ
อื
แล้วก็เสื้อเห็นใส่อยู่อย่างนี้มีไซส์อะไรบ้างคะ
ม
ก็จะมี M กับ L ค่ะ
ของผู้ชาย
ก็คือ M ของคนนี้ L ของคนนี้
อืม
อืม
แล้วถ้าเป็นคน XL มาล่ะ
ได้สั่งได้ครับ
XL มาสั่ง ได้
ก็คือ pre-order ได้เลย
Make to order ด้วย
ได้ครับ
อืม
ได้ครับ
3X ด้วยนะฮะ
ได้ถึง 3XL ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเอาผ้าห่มดีกว่าไหมอย่างนั้น
สามารถ ก็คือว่าสั่งได้ที่หน้างานเลยใช่ไหมคะ
3X 3X
ใช่ค่ะใช่ใช่เปิดรับออเดอร์ได้
ถ้างานพรุ่งนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติใครไปที่งานแล้วสนใจก็วัดตัวลอง
ฮะ
ได้
ไซส์ได้ที่งานเลยสั่งได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเลือกแบบเลือกสีอะไรเลยได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้เราถือคุณธรรมข้อไหนบ้างครับในการทำกิจการของเราครับไม่ว่าจะเป็นกอเรียกอเรียเฮาส์แล้วก็
สมนึก
บอลสมนึกฮะ
ค่ะ
ทีละคนเลยฮะ
ใช่เอานู่นก่อนก็ได้
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอา
คุณธรรมก็อย่างที่เราทำตั้งแต่แรกเลยนะคะเราก็จะไม่เอากำไรที่มันเกินไปอะค่ะคือ
อืม
อืม
ว่าช่วยกันได้ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่สมมุติเราตอนแรกเราใช้วัตถุดิบอันนี้
ค่ะ
ขายดีเราก็จะใช้วัตถุดิบอันเดิม
อื
อืม
ม
ไม่มีการลดต้นทุน
ไม่มีการเปลี่ยนคุณภาพ
อ
ใช่ใช่ค่ะ
เลยนะ
ืม
เคยเห็นอะไรนะขายข้าวผัดตอนขายแรกๆนี่ขายข้าวหอมมะลิขายดีขายไปขายมาเป็นข้าวเสาไห้ไปแล้ว
ข้าวเหนียว
ให้เขาเนี่ย นะคะอ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
เออ เชิญบังเลยครับ
ผมเหรอ
ฮะ
ก็เนียดให้ดีอะครับว่าตอนแรกที่จะเริ่มก็ทำก็อยากทำก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยถ้าได้ไม่ได้ก็
อืม
สุดแล้วก็สุดเลยครับเต็มที่ไปแล้วครับ
ก็คือตะวักกันมอบหมายด้วย
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
ฮะ
ประมาณ
ครับผม
แล้วอีก
เนี้ยครับ
เชิญบังครับผมบังนี่ฮะ
อยากให้คนต่างศาสนิก
บัง
เข้าใจ
ฮะ
บังก็เลยดิ
เอาฟังอยู่ครับฟังอยู่
หันมองหน้าหน่อยค่ะ
อ๋อ
แต่พูดตามนั้น
เออ ครับ
กล้าแต่งตัวแบบมุสลิม
อื
อ๋อนะ
ครับ
ม
คืออย่างคือเรามีความคิดว่าเราเนี่ยเอายีนเข้ามาใส่ใช่ไหมเอาเสื้อเชิ้ตเข้ามาใส่อะไรต่างๆมาใส่เนี่ยมันก็กลายว่าเออเขาก็น่าจะใส่ของเราได้บ้าง
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ผมมีรุ่นพี่อยู่ท่านหนึ่งเขาอยากจะใส่สโลงเหมือนเราเขาบอกว่าเออมันเย็นดีมันสบายดีอะไรเงี้ยไม่ต้องมาใส่กางเกงยีนอะไรประมาณนั้น เออผมว่าเป็นแนวคิดที่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นการเรียนรู้และวัฒนธรรมระหว่างกันแล้ววันนี้ล่ะคะมีอะไรมาแจก
ตรงนั้น มีอะไรมาแจกครับผมวันนี้
ท่านผู้ชมบ้างทุกคน
นะฮะ
วันนี้
คงแบบตั้งตารออยู่อยากได้ครอบครอง
นะฮะ
ครับ
ก็จะมีหมวกกับผ้าพันคอนะคะถ้า
ครับผม
ค่ะ
ผ้าพันคอก็คือ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูใช่ไหมฮะอันนี้ใช่ไหมฮะ
นี่หมวกใบนี้ที่บังหยิบให้ผมเนี่ย
หมวกอันนี้ใช่ไหมฮะโอ้นี่
ใส่แล้วด้วย
พรีเซนเตอร์
ใส่แล้วเลย
อันนี้ผ้าพันคอค่ะก็เอามาคลุมเป็นฮิญาบได้ค่ะอันนี้จริง
มีคุณค่ามากเลยนะ มีช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นเย็บแบบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นเอ็มครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยค่ะจะเป็น
คุณตลกจังเลยนะคุณ
เหมือน handmade อะค่ะจะ
อ๋อเป็นงาน handmade ด้วยนะฮะทำ
ใช่
แล้วก็หมวกนะคะเป็น
ผืนนี้นะฮะแล้วก็หมวกอีกหนึ่งใบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างละ
ท่านผู้ชม
นี่ครับ
สองค่ะ
อ๋ออย่างละสอง
อย่างละสอง
อ่า
อย่างละสองชิ้นค่ะ
อย่างละสองชิ้นนะฮะอ๋อนะฮะท่านผู้ชมครับผมร่วมสนุกกับเราในรายการ
ครับ
HALAL SME นะครับ 025303199 นะครับโทรเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับในรายการนะกับแบรนด์สมนึกนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะเปิดตัวที่นี่ครั้งแรกด้วย
ใช่เปิดตัววันแรกวันนี้เลยนะคะ
นะครับมาแล้วนะฮะ
อ้าว มีคนโทรมาจริงเหรอวะ
ให้คุณกอเรียคิดคำถามมาเลยค่ะ
มาจริงๆครับผม
ยิ้มคิดคำถามเลยดิ
เดี๋ยวขออนุญาตจดเบอร์สักครู่นะครับ
ได้ได้
สารกุ้มครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับผมนี่รับชมจากที่ไหนครับ
จากรามคำแหงค่ะ
โอ้รามคำแหงแถวนี้เองนะครับคุณเสียงหรือเปล่า
อ่า
ไม่คุ้นนะครับ
ไม่คุ้นใช่ไหมนะคำถามง่ายๆครับผมแบรนด์สมนึกเป็นแบรนด์ที่เท่าไหร่แล้วครับของมิกอเรียฮะของครอบครัวนี้ครับ
แบรนด์ที่สาม
แบรนด์ที่3แล้วนะครับโอ
ดูก็เริ่ม้จากกอเรียเฮาส์แล้วก็สมนึก
อืม
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ต้องเป็นแฟนคลับ
แม่ผมปะเนี่ย
อ๋อนี่แม่
แน่เลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นแฟนคลับแน่เลยนะคะ
อันนี้ เอาเป็นแฟนคลับเลยใช่ไหมฮะ
เป็นค่ะเป็นเพราะว่าเคยไปที่ร้านกอเรียเฮาส์ด้วย
นึกว่าแม่โทรมา
โอ้
อ๋อไปร้านกอเรียเฮาส์อะไรอร่อยสุดฮะ
ค่ะ
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะ
โอ
โอ้ยงั้
กาแฟ
้
นถามไหมคะ
เดี๋ยวให้สองผืนเลยพี่
ชอบ สเต็กชอบ
เออ อ๋อครับผมมาขอบคุณด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้บางติดต่อกลับไปนะครับ
เป็นแฟนของสมายาด้วยนะคะ
อ๋อ
ได้ครับ
โอ้ย
สมายาด้วยเป็นไงบ้างครับสมายาเนี่ยเขาเห็นเขาว่า
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งค่ะวันนี้กอเดียก่อน
อ๋อยัง
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีแบรนด์เหมือนกันนะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
นาฬิกุ้มครับ
อิสลาม
ครับผมอันนี้เป็นก็น่าจะให้ผ้าคลุมผมนะครับผมหนึ่งผืนก็เหลือหมวกอีกหนึ่งใบนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
มาแล้วนะครับผม
ไม่จริงเหรอวะ
จริงๆครับ
มีหมวกอีกหนึ่ง
มีโอหยิบประมาณได้เลย
ไม่ไง
ยา YateemTV ครับ
นี่ หนึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีกุ้งครับ
ว่าอะไรมุสลาม
สลามครับ
ครับ
โทรจากที่ไหนคะ
ครับผมโทรจากรัฐชนที่ไหนครับ
โทรจาก ราชบุรีครับ
โอ้ราชบุรีเมืองโอ่งเลยนะฮะ
โอ้อันทำดุลิลละ
ครับผม
ครับผมแบรนด์กอเรียนะฮะแล้วก็ กอเรียเฮาส์แล้วก็สมนึกนะฮะแบรนด์ไหนมาก่อนครับ
กอเรียเฮาส์มาก่อนครับ
โอ้ย
ให้โอกาสตอบใหม่อีกทีนึงค่ะ
ให้ เราให้ตอบได้3ครั้งนะ
อีกสักหน่อยบ้าง
ที่ตอบเมื่อกี้ว่าอะไรครับ
ให้โอกาสตอบได้สามครั้งครับได้แล้วครั้งหนึ่งครับ
แบรนด์ไหนมาก่อนคะ
กอเรียมาก่อนครับ
มีก็
อ๋อก็เรียกมาก่อนนะมีพายกระซิบข้างๆนะฮะ
อ๋อ
<laughs>
นะ มีเลขาด้วยนะ
ครับ
นะ
กอเรียมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่บาง
ใช่ครับผมแหมมีคำถามด้วยนะ
ใช่ไหมครับ นะคะอันนี้ก็สายนี้ก็จะได้รับหมวกไปนะคะ
ครับผม นะครับ
ได้ครับให้บางเรื่องก่อนได้ปะ
บางเอาสีไหนดีคะ
บางเลือกไปไหนครับผมบางดูทีวีฮะ
นี่บาง
เอาไปใหญ่ๆใช่ไหมฮะอ๋อครับผม
เอาที่ร้านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาที่ร้านครับเดี๋ยว
อะไรไปที่ร้าน
ได้ได้โอเค
ไปที่ร้านกอเรียดิชอบทานอะไรครับ
อ๋อชอบทานโกโก้ปั่นครับ
ฮะ
อะไรนะฮะ
โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่นอ๋อใครใครเป็นคนทำให้คะ
อ๋อโกโก้ปั่นอ๋อ ใครเป็นคนปั่นฮะ
คุณนับบาสครับ
อ๋อคุณครับ
ใช่จุ๊บไก่ไหมเนี่ย
ครับผมแม่ขอบคุณด้วยนะจากราชบุรีนะฮะงงโอ่งเลยนะขอบคุณสองสายนะครับเรียบร้อยกับตรงนี้นะรายการHALAL SME ครับสนุกสนาน
ยังมีค่ะยังไม่หมดยังมีอีก
นะ
มีฮิญาบ
ค่ะ
ยังมีเอาที่ยาไปหนึ่งผืน
มีหยาบและหมวกอีกอันหนึ่งอีกใบ
ใบหนึ่งครับ
อีกใบโอ้โหสี่สายเลยทีเดียวมาได้นะฮะ025303199นะครับตรงนี้กับ
หนึ่ง
กอเรีย
ครับ
กอเรียเฮาส์แล้วก็สมนึก
แล้วก็กอเรียเฮาส์แล้วก็สมนึกแต่วันนี้เนี่ยเปิดตัวสมนึกเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจดเบอร์สักครู่นะครับ ขออนุญาตไม่ชมเบอร์ครับผมมาเลยกุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับผมนี่รับชมจากที่ไหนครับ
ผมสลามครับ สลามครับ
ปิดโทรทัศน์ก่อนนะคะ
ปิดเสียง
ค่ะ
ครับผมรับชมจากที่ไหนครับ
สวนภูค่ะ สวนภูค่ะ
คนบ้านผมบ้านผม
อ๋อสวนภูนะครับอ๋อสวนภูครับผม นะเดี๋ยวขออนุญาตจดเบอร์ไว้ด้วยนะครับเบอร์ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขอเบอร์นี้หน่อยครับ
089
089ครับ
ใครเนี่ย
301
แถวบ้าน
301
2441ค่ะ
2441นะครับ รับพิยาไปเลยนะฮะ
จากไหนอะบาง
จากสวนภูครับผม
บ้านผมไง
บ้านผมบ้านมัน อ๋อ
เดี๋ยวฝากมาที่บ้านได้นะครับ
แต่ไปรับที่บ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมแม่ขอบคุณมากนะครับแม่เสียดายนะครับวันนี้เนี่ยรายการ SME เนี่ยสนุกสนานนะกับแขกพิเศษแขกรับเชิญสุดพิเศษนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่านั่งกันไม่ติดเลยทีเดียว
ใช่นะคะอยากให้ฝากอีกทีนึงว่าถ้าสมมติอยากจะไปอุดหนุนแบรนด์กอเรียแล้วก็สมนึกเนี่ยจะไปได้ที่ไหนบ้างคะ
นะ
ก็ล่าสุดนะคะก็จะไปที่งานเนี่ยค่ะมีถึงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตามมาซื้อกันได้ที่กอเรียเฮาส์ค่ะ ลาดพร้าว
อืม
นะครับผม
114
แล้วก็แบรนด์ของสมนึกนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับวัยรุ่นกลุ่มคมทำงานนะฮะธุรกิจครอบครัวที่นอกจากจะทำงานเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็พี่น้องมาร่วมทำงานกัน
ใช่ ค่ะ ใช่มีการแชร์ความคิดแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กันแล้วก็ช่วยกันทำงานนะคะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของครอบครัวนี้นะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณด้วยนะครับผมกับแบรนด์สมนึกนะครับวันนี้ก็ในเรื่องของกอเรียเฮาส์นะครับที่ลาดพร้าว114นะเข้ามาก็เจอเลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับนินัจวาหมัดนุรักษ์นะครับจากสมยาแคร์นะฮะหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอบคุณชุดพิธีกรชายนะครับจากอิตาลีสูตรนะครับแล้วก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
18:30 น.ถึง 19 น.นะครับเราทั้ง5คนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟีกุลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
When I had free time, I gave it to the masjid. When I got extra money, I gave it to the masjid. When I copped new clothes, I gave it to the masjid. You know what he did, Musa gave it to the masjid. When I had free time, I gave it to the masjid. When I got extra money, I gave it to the masjid. When I copped new clothes, I gave it to the masjid.